ข้อ 6 จงหารัศมีความโค้งของกระจกนูนที่ทำให้เกิดภาพขนาด 1/5 เท่าของวัตถุเมื่อวางวัตถุห่างจากกระจก 5 เซนติเมตร ลักษณะของเขาคือเป็นกระจกนูน หาค่า r ของกระจกนูน ที่ทำให้เกิดภาพขนาด 1.5 เท่า นี่คือค่า m เนื่องจากว่ากระจกนูนนั้นจะให้เป็นภาพเสมือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นค่า m จึงมีค่าเป็นลบ1ส่วน5อยู่ห่างวัตถุห่างจากกระจก 5 เซน นี่คือค่า s สูตรที่จะต้องเกี่ยวข้องก็คือมีค่า m ค่า s ส่วน r นั้นไปหามาจากค่า f อีกทีหนึ่ง สูตรที่เราจะใช้ยังเป็นสูตรเดิม m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f โดย m นั้นจะมีค่าเป็นลบเศษ1ส่วน5มีค่าเท่ากับ f คือความยาวโฟกัสที่เราจะหา s คือ 5 เซนติเมตร ย้ายข้างกันกลายเป็นลบ5บวก f มีค่าเท่ากับ 5f ดังนั้นย้ายไปแล้วกลายเป็น 4f เท่ากับลบ5 f จึงมีค่าเท่ากับลบ5ส่วน4เซนติเมตร เวลาตอบไม่ตอบเครื่องหมายติดลบ เราจะตอบว่าความยาวโฟกัส 5ส่วน4เซนติเมตร อีกอันนึงก็คือให้เราลองเช็คดู ถ้าค่า f ของเราที่คำนวณมาไม่ได้มีค่าติดลบ แสดงว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างผิดไปละ เพราะว่ากระจกนูน หลักการของกระจกนูนก็คือ ค่า f ของเขาจะต้องเป็นลบเสมอ และภาพที่ได้จะเป็นเพียงภาพเสมือนเท่านั้น ดังนั้นในเมื่อมันเป็นภาพเสมือน มันก็จะไปกระทบกับค่า m ที่ต้องมีค่าเป็นลบ s dash ถ้าเราต้องหา s dash s dash ของเราก็ต้องมีค่าเป็นลบ ถ้าเราจะต้องเอาไปหาค่า y dash y dash ก็ต้องเป็นลบ กรณีเป็นภาพเสมือน m s dash y dash ต้องติดลบเสมอ